แม่รจนาชะเอ
ดาวศุกร์ ดาวอังคารย้ายร่วมดาวเกต
ย ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทอง
4 ลัคนาเสน่ห์แรงสุดเมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบนะคะ
เสี่ยงมาลัยเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครอง
ช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 ลัคนาเมษ
ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างใน
ลัคนากุม
เป็นทอง
ลัคนาสิงห์
ถึงใครไม่มอ
ลัคนามิถุนเป็นลัคนาของใครแชร์อนุโมทนาสาธุเม้นรับพรโหรดวงพลังชีวิตอาจารย์จุฑาทิพย์นิพิพัฒน์พิสิทธิ์พยากรณ์ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์วิเคราะห์เบอร์มือถือจัดเบอร์มงคลพยากรณ์ไพ่ยิปซีและรับสอนศาสตร์เบอร์มือถือไพ่ยิปซีสาธุเฮงเฮงปังปังรวยรวยและกราบขอบพระคุณของขวัญทุกกำลังใจที่กดติดตามนะคะสาธุสาธุสาธุ
ง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ รจนาเอ๋ย